สวัสดีค่ะ FC แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางของตัวเลขนะคะ เป็นเลขคำนวณมาฝากกันค่ะ งวดที่แล้วนะคะ 30 ธันวาคม 65 นะคะ ก็เข้าตัวเด่นนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ เลขเด่นของอาจารย์เทพนะคะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 65 นะคะ ให้เด่น 5 นะคะ จับคู่มาให้ 50 56 59 นะคะ ก็เข้าเลขเด่นตัวเดียวนะคะ 5 ค่ะ เลขจับคู่ให้ไม่เข้านะคะ แล้วงวดก่อนหน้านั้นนะคะ ก็งวด 16 ธันวานะคะ อันนี้อาจารย์เทพให้มานะคะ เด่นนะคะ เด่นที่ 4 ค่ะ จับคู่ให้ 46 กับ 41 นะคะ ก็เข้า 41 นะคะ เป็นเลขข้างล่างค่ะ ในงวดนี้นะคะ 17 มกราคม 66 นะคะ ให้ที่เด่น 8 ค่ะ จับคู่ให้ 81 83 84 นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เลขเด่นของอาจารย์เทพนะคะ จะเข้าข้างล่างค่ะ ก็ใช้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการประกอบตัดสินใจในงวดวันที่ 17 มกราคม 66 นะคะ เราก็ไว้เปรียบเทียบนะคะในแต่ละสำนักนะคะ ไม่มีใครรู้นะคะว่าเลขจะมาตัวไหนค่ะ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์การคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ แอดก็หาแนวทางมาให้เท่านั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณาของ FC แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกๆการลงทุนนะคะ ก็มีความเสี่ยงค่ะ ก็อยากให้ FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะ ก็วิเคราะห์กันให้ดีๆนะคะ ทุกคลิปนะคะแอดก็คัดสรรมาอย่างดีนะคะ ก็อยากให้ตัวเลขที่แอดลงไปนะคะ เข้าค่ะ เลขเข้านะคะแอดก็รู้สึกดีใจนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยแอดจะรู้สึกไม่ค่อยดีค่ะนะคะ ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เชื่อในสิ่งที่แอดเสนอไปนะคะ ส่วนใหญ่นะคะแอดจะชอบตัวเลขจากความฝันค่ะ แอดว่าเป็นตัวเลขที่แม่นยำถึง 90% ค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ฝันด้วยนะคะ ส่วนเลขคำนวณนะคะแอดก็จะนำมาใช้ในการประกอบในการตัดสินใจอีกทีนึงค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้ไม่พลาดในงวดนั้นๆค่ะ งวดนี้นะคะก็ขอให้เฮงให้ปังโชคดีทุกๆคนเลยนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ